สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baitoey Kanjana สองสามสองสี่ Tarot นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ และวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ เรามาเล่น Pick a Card กันในหัวข้อนี้นะคะ มีใครแอบหึงแอบหวงแอบห่วงเราบ้างไหมนะนะคะ ไปดูกันนะคะ มีไพ่สอง deck สองกองให้คุณได้เลือกนะคะอ่ะหลับตานิ่งๆแล้วเลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจ ดึงดูดสายตามาหนึ่งกองนะคะ หนึ่ง สองนะคะ อ่ะได้ยังได้ยังชัดไหมชัดชัดไหมชัดไหม <laughs> พูดผิดพูดถูกรีบนะคะ คลิปสั้นนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะ เด็กหนึ่งกองหนึ่งนะคะ มาดูกันนะคะว่ามีใครแอบหึง แอบหวง แอบห่วงคุณบ้างไหมนะคะ Justice นะคะ Six of Pentacles นะคะ Seven of Swords นะ The High Priestess แล้วก็มีแปดเหรียญนะคะ เขาคนนั้นอยู่ในราศีตุลราศีกันนะคะ ธาตุดินธาตุลมก็ได้นะคะ ธาตุดินก็จะมีพฤกษ์มังกรกันนะคะ ธาตุลมก็จะมี เมถุนตุลกุมนะคะ แอบหึงแอบหวงแอบห่วงคุณอยู่เงียบๆนะคะ ไม่ได้แสดงอาการแต่ประการใดนะคะ แอบมองอยู่ไกลๆนะคะ นะ แอบมองอยู่รู้ไหมจ๊ะ แอบมองอยู่รู้ไหมจ๊ะนะคะ ก็แค่แค่คิดนะ แค่คิดนะแอบหึงแอบหวงอยู่นะ แต่ทำอะไรไม่ได้นะคะ ได้แค่มองแค่ส่อง แค่นั้นนะคะ ไหนดูซิ โอ้โห แอบ แอบสอง แอบสองแอบเลยนะเพื่อนๆ เนี่ย แอบใบแรก เนี่ยแอบใบที่สองนะ ถามว่ามีไหมมีนะคะ อย่างที่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้แหละนะคะ เขาแอบมองแอบส่องคุณอยู่นะ อืม แล้วก็ทำได้แค่มองเงียบๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยช่วยเหลือกันมาก่อนก็ได้นะคะ คนคนนี้ โอเค ประมาณนี้นะคะ แน่นอนว่ามีนะคะ อ่ะ มาดูกองที่สองเด็กที่สองกันนะคะ มีใครแอบหึงแอบหวงแอบห่วงคุณอยู่หรือเปล่านะคะ Three of Swords นะ Ten of Pentacles นะคะ แล้วก็มีอัศวินดาบ Seven of Wands นะคะ แล้วก็มีห้าดาบนะ ถ้าคุณมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วก็เป็นแฟนคุณนั่นแหละนะคะ ที่แอบหึงแอบหวงแอบห่วงอยู่ตอนนี้นะคะ คือกำลังเช็คอยู่ว่างั้นนะคะ ส่วนถ้าคุณยังไม่มีแฟนมีคนคุยอยู่นะ มีคนคุยอยู่หรือว่าเป็นคนที่คุณมีปฏิสัมพันธ์ด้วยได้คุยได้ติดต่อสื่อสารด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คนนี้แหละนะคะ ที่แอบหึงแอบหวงแอบห่วงคุณอยู่นะ หลักๆเลยคือธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ พฤกษ์มังกรกันนะ เมษสิงห์ธนูก็ขึ้นมานะคะ นะ คนคนนี้เป็นคนอีโก้สูงนะ ปากกับใจไม่ตรงกันเป็นคนหัวร้อนนะคะ แล้วก็ใจร้อนด้วยนะบางทีนะ เหมือนจะมีคู่แข่ง <laughs> แอบหึงแอบหวงแอบห่วงอยู่ไกลๆนะเจ้าคะ ประมาณนี้ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ บ๊ายบาย